รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
มาร์คส่องโลก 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 ศักดิ์สิทธิ์ปลอดภัยใสสวรรค์ อัศจรรย์ทุกรูปทุกท่านทุกคนเทอญ
ก็ต้องกราบขอบคุณอย่างยิ่ง อันนี้ไปที่ไหนก็สุขใจที่นั่น พุทธศาสนาเราเจริญรุ่งเรือง ครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาก็ดีใจครับ ได้ ครับ นะครับ ดังนั้นครับตรงนี้ส่วนที่ถูกต้องแล้วก็ต้องผ่านด้านนี้มาครับ ก็จะเป็นวัดนี้นะครับอย่ามาข้างหลวงพ่อ ที่พ่อ ตอนนี้เราก็รณรงค์ นมัสการขอบพระคุณนะครับที่ ถ้าหากท่านไม่เดินผ่านท่านก็ไม่ต้องเข้ามาตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องการความ ครับปลอดภัย
วันนี้ อาตมารู้สึก ภูมิใจและก็ดีใจมาก ที่มีโครงการมาร์คส่องโลก มาเผยแผ่ที่จังหวัดอำนาจเจริญ นับว่าเป็นบุญเป็นกุศล ที่มีโครงการดีๆมาเผยแผ่ธรรมะให้แก่พระสงฆ์ ในเขตจังหวัดอำนาจเจริญวันนี้ก็มีพระสงฆ์ในเขตอำเภอเมืองอำเภอปทุมราช อำเภอเสนางประมาณ60กว่าวัดที่มาร่วมโครงการมาร์คส่องโลกและได้รับแสงสว่างจาก พระอาจารย์ที่มาให้ความรู้กับคณะ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล พระสงฆ์พระสังฆาธิการ ก็มา ร่วมกันวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจยินดีและญาติโยม ชาวบ้านนนดู หมู่ 5 หมู่ 12 ตำบลสร้างวิทาอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญร่วมกับทางวัดโดยอาตมาเป็นผู้นำในทางวัดพร้อมพระสงฆ์ที่มาร่วมอบรม โครงการมาร์คส่องโลกที่อาจารย์ได้นำมาเผยแผ่ ถือว่าเป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนามาก และเป็นสิ่งที่ดี ที่ได้นำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเผยแผ่ในชุมชนชนบทที่ยากจน และผมก็จะพยายาม จะนำวิถีชีวิตของพระอาจารย์ได้มาเผยแผ่วันนี้ จะได้สืบทอดพระพุทธศาสนาและเผยแผ่ธรรมะคำสอน ในโครงการมาร์คส่องโลก ที่มาวันนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านหวังว่าโอกาสหน้าคงจะได้ มีความเมตตาจากโครงการนี้ตลอดทั้งคณะกรรมการผู้จัดทำตลอดทั้งญาติโยม พระสังฆาธิการทุกๆรูปที่มาร่วม อบรมในครั้งนี้ถึงจะเป็นช่วงวิกฤตแต่เราก็สามารถประพฤติปฏิบัติเอาธรรมะส่องโลกนี้เป็น สื่อเป็นยาสมานใจให้พระสังฆาธิการตลอดทางญาติโยมที่มาร่วมวันนี้มีความปลื้มปิติยินดีอาตมาก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยเจริญพร
ยมหังสัมมาสัมพุทธัง ภควันตังสรณังคโต มาส่องโลก125มาส่องโลก129มาส่องโลกจงอิ่มเอิบอิ่มข้าพเจ้าสุขใจนะอิ่มข้าพเจ้าสุขใจนะ มาส่องโลกจงอิ่มเอิบอิ่มข้าพเจ้าสุขใจนะ
ลูกศิษย์ลูกหา
ครับ หลายท่านก็พอได้ฟังโครงการธนาคารพุทธโอ้เขาเห็นสว่างเลยว่าทิศทางจะไปยังไงได้พุทธศาสนาจะขยายต่อไปยังไงได้อีกเขาเข้าใจเลยของที่พระอาจารย์ทำครับ
ดีดีก็ดีดีดี มันถือเป็นแรกเลยนะครั้งแรกเลยนะในจังหวัดอำนาจ
ครับครับ
เจ้าคณะอำเภอก็ ขนาดให้เลขามาวันนี้ไม่มาเลยเนี่ย
ไม่เคลียร์ ครับ
เลขาไม่มา
ครับ
เพราะทีหลังครับ
ที่หลัง
ก็ทำติดตามผลต่อเนื่อง มันง่ายครับหลวงพ่อ
เอา โอ้เดือนหน้า
ครับ
ครับเดือนหน้าคงจะมากกว่านี้
ช่วงนี้ถ้าวัดไหนที่มาประชุม
200
สาธุครับหลวงพ่อ ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาทีทุกรูปทุกท่านทุกคนเทอญ